วันเสาร์ที่สามพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการบรรยายพระอภิธัมมัตถสังคหะ ปริเฉทที่เจ็ด สมุจยสังคหวิภาค ในหมวดสัพพสังคหะ ตอนคาถาประมวลความในสัพพสังคหะต่อจากครั้งที่แล้ว แสดงโดยท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์
ขอนมัสการพระคุณเจ้าและขอสวัสดีท่าน สาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้ท่านทั้งหลายจะได้เรียน อภิธรรม เข้าใจว่า เข้าใจนะครับ <laughs> ว่าจะจบในวันนี้แหละปริเฉทที่เจ็ด กระดาษอะไรอ๋อนี่มีถามเนี่ย สอดอยู่ในนี้ก็แสดงว่าถามมาในรายการอภิธรรม พอดีเลยนะของข่าวก่อนนะ ตอบซะเลยนะครับไม่ได้ยากอะไร อาจารย์มีโครงการจะจัดทำวิสุทธิมรรคเป็นรูปเล่มหนังสือหรือไม่ นะ อ่าก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าทำเป็นรูปเล่มหนังสือแล้วก็จะดีมาก ชีตที่ท่านรับจะได้ไม่กระจัดกระจายไปข้างนั้นข้างนี้ บางทีก็เอาไปห่อถั่วต้มอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันยังไม่มีเวลา และไอ้ที่ สำคัญที่สุดก็คือว่า ไอ้ความขวนขวายขยัน ในเรื่องนี้ไม่ค่อยจะมี พูดง่ายๆว่ายังขี้เกียจอยู่ <laughs> ต้องรอเวลาอีกสักหน่อยครับให้งานด้านอื่นๆมันเพลาๆลงไปบ้างซะก่อนนะ เห็นอาจารย์เคร่งครัดเรื่องหลักฐานที่ไปที่มา แต่อะไรนะ อ๋อแต่ทำไมจึงปล่อยให้มีการแจกหนังสือ ที่มีคำพูดตรงข้ามกับที่อาจารย์บรรยาย ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ เข้ากันไม่ได้เลย แหมไม่ทราบจะตอบยังไง ลำบากเรื่องนี้ เพราะอะไร เพราะผมไม่ใช่เจ้าของสถานที่นะครับท่านทั้งหลายต้องรับทราบ กรมชลเอื้ออำนวยประโยชน์ได้แค่นี้ก็น่าอนุโมทนาแล้ว ก็ทำได้เพียงเท่านี้ถ้าเป็นเจ้าของสถานที่เองก็จะไม่ให้มี เรื่องแบบนี้เด็ดขาดรวมทั้งไอ้เรื่องเรี่ยอะไรนั่นเรี่ยอะไรนี่ อันนี้เป็นความจริงครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของสถานที่ไม่ใช่ผม ผมเป็นเพียงผู้รับเชิญมาบรรยายเท่านั้นเอง ข้อสามขอเสนอให้มีการจัดสัมมนาเรื่องการปฏิบัติ โดยเชื้อเชิญให้อาจารย์ประจำสำนักปฏิบัติต่างๆได้มาเข้าร่วม เคยทำกันมาแล้วครับ ที่วัดบุญกันเมืองพัทยาบ้าง ที่ อ้อมน้อยบ้างที่อยุธยาบ้าง เชิญเจ้าสำนักต่างๆมาร่วมประชุม หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ ใครถือหม้อมาคนนั้นก็ถือหม้อกลับไป ใครแบกครกมาคนนั้นก็แบกครกกลับไป นะใครถือกระทะมาคนนั้นก็หิ้วกระทะนั่นแหละกลับไป ตกลง ปลงใจกันว่าคงจะไม่ได้ประโยชน์ เพราะเรื่องของความยึดมั่น ยึดมั่นซะแล้วว่าอย่างนี้ถูก เอาหลักถงหลักฐานพูดกรอกหูให้ตายก็ไม่ฟังฟังไม่ขึ้นซะแล้ว พอดี พวกที่มานั้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานนะ ยกหลักถงหลักฐานมาอื้อเลย แต่ว่า ไม่เห็นว่ามันจะตรงไงที่ตัวเองปฏิบัติ นะยกมาให้ขลังไปอย่างนั้นเอง <laughs> เนี่ยมีอย่างนี้นะครับ ในเวลาประชุมก็เอออออกันดีอะแต่พอกลับไปปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติอย่างนั้นต่อไปเป็นอย่างนี้ ที่ได้อยู่บ้างก็เฉพาะตัวลูกศิษย์ ที่ติดสอยห้อยตามอาจารย์มาฟังธรรมนา แต่ตัวอาจารย์ ล้วนแต่เป็นประเภทอีทางสัจจาภินิเวสะ <laughs> ยึดมั่นว่าสิ่งนี้จริง อื่นจากนี้เป็นโมฆะเหลวเปล่า พอยึดมั่นอย่างนี้แต่แล้วก็เป็นอันว่า ไม่ยอมรับฟังเหตุฟังผลอะไรใดๆทั้งสิ้น ได้แต่ลูกศิษย์ เพราะลูกศิษย์ยังไม่ยึดมั่นเหมือนอย่างอาจารย์ ยังมีความยินดีในการรับฟังเหตุผลของผู้อื่นเขา เพราะฉะนั้นบางคน ก็มีการปรับทิฏฐิใหม่ เอาตามเหตุตามผลตามหลักฐาน เพราะว่าในทางศาสนาเรา ยอมรับกันโดยประการสองคืออาคมและยุติ อาคมก็คือหลักฐานที่มา ยุติก็คือเหตุผลที่บัณฑิตรับฟัง ซึ่งเป็นไปได้สอดคล้องกับหลักฐานที่มานั่นแหละ เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอตอบได้ว่าไม่จัดแล้วจะเสียเวลา ต่างคนต่างหากินเอาอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ทราบจะพูดยังไงถามมาสามข้อนะ เอาละต่อไปนี้ท่านทั้งหลายจะได้เรียนปริเฉทที่เจ็ด แปดสิบห้าเลย ย่อหน้าที่สองนะอ๋อครับครับ คาถาประมวลความในสัพพสังคหะนะนี่กำลังอธิบาย อ่านที่คำแปลอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าคำอธิบายคำแปลนี้ยังไม่หมดเลย สัพพสังคหะตรัสไว้โดยประเภทแห่งธรรมห้าหมวด คือธรรมห้าอย่างเหล่านี้ คือรูปหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งเจตสิก ที่เหลือคือที่เหลือจากเวทนาและสัญญาหนึ่ง วิญญาณหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าขันธ์ห้า ธรรมห้าอย่างเหล่านั้นนั่นแหละอันมีภูมิสาม คือคัดเอา ประเภทที่เป็นโลกุตระออกไปเสีย คราวนี้ก็ตรัสเรียกว่าปัญจุปาทานขันธ์ ไม่ใช่ขันธ์ห้าเฉยๆเสียแล้ว แปลว่าอุปาทานขันธ์ห้า พระนิพพานเป็นอันสลัดออกไปจากการสงเคราะห์เข้าด้วยขันธ์เพราะไม่มีประเภท เพราะว่าขันธ์นั้นมีประเภทสิบเอ็ด ใกล้ไกลหยาบละเอียดอดีตอนาคตปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้น ส่วนอายตนะทั้งหลายย่อมมีประย่อมมีโดยประเภทแห่งทวารและอารมณ์ เอาทวารและอารมณ์มาจัดอายตนะว่างั้นเถอะ ธาตุทั้งหลายย่อมมีโดยประเภทแห่งทวารอารมณ์และวิญญาณ ที่อาศัยธรรมชาติทั้งสองนั้นเกิดขึ้น ธาตุเพิ่มเข้ามาหน่อยคือธรรมที่เกี่ยวข้องที่เอามาจัดธาตุคือวิญญาณ ไม่ใช่แค่ทวารกับอารมณ์เท่านั้น เอาวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง เลยกลายเป็นธาตุสิบแปดไป วัฏฏะอันมีภูมิสามชื่อว่าทุกข์ ตัณหาชื่อว่าเป็นสมุทัย พระนิพพานชื่อว่านิโรธ ตรัสถึงมรรคว่าเป็นโลกุตระ ธรรมทั้งหลายที่ประกอบกับมรรคและผลทั้งหลายนั่นเทียว ชื่อว่าเป็นธรรมที่สลัดออกไปจากสัจจะสี่คือไม่นับเนื่องในสัจจะสี่ ได้อธิบายมาตามลำดับนะ จนมาถึงคำว่าอายตนะทั้งหลายในหน้าแปดสิบห้านะครับ คำว่าอายตนะทั้งหลายย่อมมีโดยประเภทแห่งทวารและอารมณ์นะ คืออายตนะนับว่าได้ว่ามีสิบสองก็โดยการจัดจำแนกไปตามประเภทแห่งทวารซึ่งมีหก ทวารหกเราเคย เรียนรู้มาแล้วตั้งแต่ปริเฉทที่สาม จากขุทวารโสตทวารฆานทวารเป็นต้นจนกระทั่งถึงมโนทวาร และอารมณ์ที่มาถึงครองแห่งทวารซึ่งก็มีหกเหมือนกัน รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์เป็นต้น ความว่าอาศัยประเภททวารและประเภทอารมณ์มาเป็นเครื่องจัดจำแนกอายตนะ เป็นอายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหก จะเห็นว่าอายตนะภายในก็เป็นประเภททวาร ตาหูเป็นต้น อายตนะภายนอกก็เป็นประเภทอารมณ์นะมีรูปารมณ์เป็นต้น คำว่าธาตุทั้งหลายย่อมมีโดยประเภท เดี๋ยวก่อนนะอยากจะเกิดอยากจะถามขึ้นมา ธรรมายตนะนี้เป็นธรรมารมณ์ใช่ไหม ถ้ามาจัดเป็นอารมณ์ คือว่าธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่เป็นอารมณ์ไม่ได้นะมันไม่มี ถ้าเป็นอารมณ์ไม่ได้และใครมาชี้แจงได้ล่ะทีนี้ว่าสิ่งนี้มีอยู่สิ่งนี้มีอยู่ ต้องเป็นอารมณ์ของท่านผู้นั้นก่อนในทีแรกก็เป็นอารมณ์ของ พระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้านั่นแหละก่อน ต่อมาเราก็เรียนรู้ ประพฤติปฏิบัติพิสูจน์ตามก็มีส่วนในอันที่จะยังถึงธรรมนั้นๆเป็นอารมณ์ได้บ้าง ถ้าหากว่าลึกซึ้งเกินไปนะครับบางทีก็พ้นวิสัยของเราไปเลยไม่อาจจะถือเอาเป็นอารมณ์ได้ แต่ว่าท่านที่สามารถยังถึงได้เอาเป็นอารมณ์ได้มีอยู่ ก็เป็นอันว่า ธรรมทั้งหลายในโลกนี้ที่เป็นอารมณ์ไม่ได้ไม่มี ต่อให้นอกโลก โลกุตระนิพพานอย่างนี้ <laughs> ยังเป็นอารมณ์ได้เลย ทีนี้ธรรมายตนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ก็แสดงว่าทรงกระทำให้เป็นอารมณ์ ด้วยพระญาณ และออกมาประกาศให้เราทราบ ภายหลัง ธรรมายตนะนี้เป็นธรรมารมณ์ใช่ไหม ในบรรดาอารมณ์หก ประการแรกนะครับเราต้องรู้เสียก่อนว่าธรรมายตนะมีอะไรกันบ้าง พ้นไปจากอายตนะสิบเอ็ด เป็นธรรมายตนะทั้งสิ้น อะไรแต่อายตนะสิบเอ็ด ตาหูจมูกลิ้นกายใจหกเข้าไปแล้ว รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะนี่เป็นโผฏฐัพพายตนะ อ่าก็เป็นสิบเข้าไปแล้วก็เรียกว่า อายตนะเป็นรูป ควรจะนับไอ้ อะไรนะมนายตนะทีหลังก็ได้นะ แต่เกิดจัดเป็นคู่ทวารกับอารมณ์เข้าไปแล้ว ก็ต้องนับอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าสิบเอ็ดเข้าไปแล้ว อ่า ทีนี้นอกนั้นก็เป็น ธรรมายตนะทั้งสิ้น เดี๋ยวก่อนอายตนะที่เป็นรูปนะมันสิบนะสิบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่สิบเข้าไปแล้ว แล้วก็มนายตนะเป็นสิบเอ็ด นะ แล้วอีกครึ่งนึงมันธรรมายตนะ ธรรมายตนะคืออะไร ที่ยังไม่นับเนื่องในอายตนะสิบเอ็ดข้างต้น คือเจตสิกก็เป็นธรรมายตนะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนับเจตสิกเลย รูปรูป ของหยาบนับเสียก่อน สุขุมมรูปสิบหก สุขุมมรูปสิบหก เป็นธรรมายตนะเจตสิกก็เป็นธรรมายตนะ แล้วก็ นิพพานก็เป็นธรรมายตนะ เป็นอย่างนี้ อ่านี่คือธรรมายตนะ ตกลงธรรมายตนะพูดซะว่าเป็นรูปซะส่วนหนึ่งเป็นนามซะส่วนหนึ่ง เป็นรูปก็เฉพาะสุขุมรูป อายตนะสิบที่เป็นรูปข้างต้นที่นับแล้วนะตาหูจมูกลิ้นกาย และรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นั่นคือโอลาลิกรูปรูปหยาบ นะรูปหยาบมีสิบสอง รูปละเอียด มีสิบหก สุขุมรูปสิบหก พวกสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะทั้งนั้น ทีนี้ เจตสิกนะเป็นธรรมายตนะแน่นอน จิตเป็นอายตนะอย่างหนึ่งอยู่แล้วเขาเรียกมนายตนะ เพราะฉะนั้นไอ้เจตสิกเท่านั้นที่เป็นธรรมายตนะ จะเห็นว่าเจตสิกไม่ได้นับเนื่องอยู่ในอายตนะสิบเอ็ดข้างต้นเลย เป็นอย่างนี้นิพพานเป็นธรรมายตนะแน่นอน ตกลงธรรมายตนะเป็นธรรมารมณ์ไหม อ่า ธรรมายตนะเป็นธรรมารมณ์นะ ทำไมถึงว่าเป็นธรรมารมณ์ข้อกำหนดของธรรมารมณ์เนี่ยเป็นยังไง อ่าพ้นวิสัยของประสาทห้า ตาหูจมูกลิ้นกายนะไม่เกี่ยวข้อง ไม่มาถึงครองทวารของประสาทห้า เป็นวิสัยที่พึงรู้ได้ทางใจเท่านั้น เขาเรียกว่าธรรมารมณ์ เป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ ธรรมายตนะเป็นธรรมารมณ์ และก็ธรรมารมณ์นั่นแหละเป็นธรรมายตนะอย่างนี้ไหม อ่า ไหวทันดีเหมือนกันนะสายหน้ากัน <laughs> นะ ธรรมายตนะเป็นธรรมารมณ์แน่แต่ธรรมารมณ์ไม่จำเป็นต้องเป็นธรรมายตนะ จักขวายตนะเป็นธรรมายตนะหรือเปล่าก็เปล่า ก็เป็นอายตนะคนละอย่าง โสตายตนะนะก็เป็นธรรมายตนะหรือเปล่าก็เปล่าอีก นะอย่างนี้เป็นต้น แต่จักขวายตนะคือประสาทตาโสตายตนะประสาทหูเป็นต้นพวกนี้เป็นธรรมารมณ์ไหม เป็นนะ เป็นอารมณ์ที่เป็นวิสัยของทางมโนทวารเท่านั้น เราจะเอาตาไปดูประสาทตาไม่ได้พูดง่ายๆว่าเห็นประสาทตาไม่ได้ ได้ยินประสาทหูก็ไม่ได้ รู้ได้ทางใจอย่างเดียวของพวกนี้ แต่พวกนี้หาใช่ธรรมายตนะไม่ทั้งๆที่รู้ได้เฉพาะทางมโนทวารเพราะมีการจัดเป็นอายตนะ เฉพาะอยู่แล้ว ว่าจักขวายตนะโสตายตนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นธรรมายตนะแม้ว่าเป็นธรรมารมณ์ก็เป็นธรรมารมณ์ส่วนหนึ่งเท่านั้น ธรรมารมณ์ทั้งหมดไม่ได้เป็น ธรรมายตนะทั้งหมดเลย เป็นอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตามที่การจัดนั่นนะครับ ก็มีการจัด เกี่ยวกับทวารและอารมณ์นั่นแหละเฉพาะธรรมายตนะ ไม่ใช่ธรรมารมณ์ทั้งหมดก็จริงแต่ยังไงยังไงก็อยู่ในพวกธรรมารมณ์อารมณ์ที่หก อายตนะมีสิบสองขึ้นมาก็โดยประการอย่างนี้นะ คำว่าธาตุทั้งหลายย่อมมีโดยประเภทแห่งทวาร เป็นต้นความว่าธาตุทั้งหลายจำแนกเป็นสิบแปดอย่างโดยความต่างกันแห่งทวารหก โดยความต่างกันแห่งอารมณ์หกและโดยความต่างกันแห่งวิญญาณหก ที่อาศัยทวารนั้นๆและอารมณ์นั้นๆเกิดขึ้น ความว่าสำหรับธาตุอาศัยประเภททวารประเภทอารมณ์และประเภทวิญญาณมาเป็นเครื่องจัดจำแนก จะเห็นว่ามีสิบแปด สิบแปดนั้นง่ายจะตาย หกสามสิบแปด หมวดหกสามหมวด ทวารหกอารมณ์หกวิญญาณหกนี่เป็นอย่างนี้ เลยเป็นธาตุสิบแปดขึ้นมา คำว่าวัตตะอันมีภูมิสามชื่อว่าทุกข์ ความว่าวัตตะ วัฏฏะหรือสังสารวัฏคืออะไร ส่วนมากก็จะตอบอย่างนี้ว่า ไอ้เกิดแก่เจ็บตายว่างั้น พูดว่าเกิดแก่เจ็บตายมันยังไม่พอมันชาติเดียวมันก็มีเกิดแก่เจ็บตาย แต่นี่มันสืบต่อกันไม่รู้จักจะสิ้นสุด เมื่อจะกล่าวโดย เป็นสภาวะธรรมปราศจากสัตว์และบุคคลก็ควรจะตอบว่า วัฏฏะคือลำดับความเป็นไปไม่ขาดสาย แห่งขันธ์ธาตุอายตนะนี่อย่างนี้นะครับอันมีภูมิสาม มีกามาวจรเป็นต้นเว้นโลกุตระชื่อว่าทุกข์ จะเห็นว่าทุกข์ ทุกขสัจที่เราพูดถึงนะไม่มีการ นับเอาพวกโลกุตระธรรมเข้ามาเลย ทั้งๆที่โลกุตระธรรมบางอย่างมีความเกิดขึ้นและก็ดับไป เช่นเดียวกับ ธรรมที่เหลือนอกนั้นซึ่งเป็นโลกียธรรม มีไหมครับโลกุตระธรรมที่เกิดขึ้นดับไปมีไหม มีหรือไม่มี บางคนเข้าใจว่าโลกุตระและก็จะต้องไม่แตกไม่ดับ นี่เข้าใจผิด โลกุตระที่ไม่แตกไม่ดับมีอย่างเดียวคือพระนิพพาน นะ นอกนั้นแม้เป็นโลกุตระก็มีความเกิดขึ้นดับไป นั่นก็คือ มรรคจิตตุบาทสี่พรหมจิตตุบาทสี่ เกิดดับนะ เพราะเป็นสังขตะ อย่าเข้าใจว่าพอพูดว่าอสังขตธรรมอสังขตธรรมแล้วก็จะต้อง หมายความรวมไปหมดทั้งมรรคทั้งผลทั้งนิพพาน เฉพาะพระนิพพานเท่านั้นเรียกว่าอสังขตะ เพราะความเป็นอสังขตะนั่นเองพระนิพพานจึงไม่มีความเกิดขึ้นดับไป ส่วน มรรคและผลเป็นสังขตะ แม้เป็นโลกุตระก็เป็นสังขตะมีการเกิดขึ้นและก็ดับไป อะไรอะไรที่เกิดขึ้นมา ก็ล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้นมา และเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่โดเดไม่ดับไม่มี ต้องแตกดับไป มรรคจิตตุบาทผลจิตตุบาทก็มีการเกิดขึ้นดับไป ตามเหตุตามปัจจัย เป็นสังขตะแน่นอน เดี๋ยวก่อนเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่เจริญมรรค ไม่บรรลุมรรค เราจะแจ้งพระนิพพานได้ไหม ตกลงพระนิพพานก็เป็นผลของมรรค ใช่ไหม ต้องปฏิบัติก่อน จึงบรรลุนิพพานกันได้ เพราะฉะนั้นพระนิพพานเป็นอันว่าไม่ได้มีรอเราอยู่แล้ว มรรคเกิดเมื่อไรมี พระนิพพานก็มีเมื่อนั้นก็เป็นอันว่ามรรคนี่เองเป็นผู้สร้างนิพพาน ใช่หรือเปล่า อ่า ทำไมถึงว่าไม่สร้างนิพพานเพราะถ้ามรรคไม่มีนิพพานจะมีได้ไหมล่ะ อ่าอ่าก็มีไม่ได้ เป็นอันว่า อิมัสมิงสติอิทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีจึงมีได้ นะคือเมื่อมรรคมีนิพพานจึงมีได้ คำพูดตอนนี้ของพระพุทธเจ้าเล็งเอาพวกสังขตธรรมนะก็แสดงว่าพระนิพพานก็เป็นสังขตะเกิดจากปัจจัย จริงไหมล่ะคือมรรค ให้เหตุผลหน่อย
มรรคเป็นแค่พาหะ
ครับ
มรรคเป็นแค่พาหะเป็นทางที่นำไปสู่
อ่า นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันแปลกใจทางโลกี อะไรอย่างอื่นทั้งหลาย เกี่ยวกับว่า ถึงเมื่อไรปรากฏมีเมื่อนั้น ไม่ได้มีรออยู่ก่อน เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมอุปมาเหมือนเมืองเชียงใหม่ ใครจะไปหรือ ไม่ไปใครจะถึงถ้าไม่ถึงเมืองเชียงใหม่ก็มีอยู่แล้ว การถึงเมืองเชียงใหม่ไม่ได้สร้างเมืองเชียงใหม่ให้เกิดขึ้น ในพระนิพพานก็ทำนองนั้น ไอ้นั่นเป็นคำอธิบายส่วนหนึ่งเท่านั้นให้เห็นว่า พระนิพพาน ไม่ใช่สิ่งที่มรรค เพราะมรรคนั้นเป็นทางไงแปลว่าทาง ไม่ใช่สิ่งที่มรรคสร้างขึ้น แต่ว่าอย่าลืมถ้าเอารายละเอียดกันนะครับ ให้มันเกินเลยอุปมาส่วนนี้ไปสักหน่อยก็จะเห็นว่า เมืองเชียงใหม่มีรออยู่ก่อน แต่พระนิพพานไม่ได้มีรออยู่ก่อนนะ ถ้ามีรออยู่ก่อนนะอยู่รออยู่ตรงไหนอ่ะ เออ รออยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าที่เก็บพระนิพพานนี่ตรงไหน <laughs> เนี่ยเป็นของลึกลับมหัศจรรย์ที่สุด ไปได้โดยการที่เจริญสติปัฏฐานสี่ไปก่อนจนกระทั่งมรรคเกิด จึงจะถึง ก่อนมรรคจะเกิดนั่นนะครับใกล้ๆจะเกิดนะจิตนั้น ถดถอยจากอารมณ์ที่นับว่าเป็นสังขตะ อันเป็นไปกับไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะอารมณ์ไตรลักษณ์นี่เป็นอารมณ์ที่จิต ไม่เหยียดไป เห็นซ้ำเห็นซากมีแต่งอกลับ อุปมาของท่านเหมือนกับขนนกขนไก่ที่เข้าใกล้ไฟ มีแต่จะงดถดถอยงอกลับไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วยจนถึงที่สุด ทีนี้จิตมันต้องมีอารมณ์นะ ถ้าไม่เอาอารมณ์อย่างนี้แล้วจะเอาอารมณ์อะไร ปรากฏว่าอารมณ์ทั้งหลายในโลก ที่เรายอมรับอยู่ทางตาบ้างทางหูบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ล้วนแต่เป็นนามเป็นรูป ที่เป็นไปกับ อาการที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพียงแต่ว่าเรายังไม่ยังถึงอาการนี้เพราะเรายังไม่มีปัญญา แต่ว่าตัววัตถุนั่นนะครับนั่นแหละ เป็นธรรมที่เหยียดไปของจิต พอมาเจอไอ้ความจริงเกี่ยวกับว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อารมณ์มันก็อันเดียวกันคือนามรูปด้วยกันนะคราวนี้กลับไม่เอา มีแต่จะถดถอย ปฏิบัติจนกระทั่งวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นหมายไปถึงนิพพิทาญาณสังขารุเบกขาญาณ ในที่สุดไม่เอาด้วยเด็ดขาดกับอารมณ์นี้ แล้วถ้าไม่เอาสิ่งนี้เป็นอารมณ์นามรูปเป็นอารมณ์แล้วจะเอาอะไรคราวนั้น ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้ว เท่านั้นแหละจะคว้าเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ พระจิตนี่ขาดอารมณ์ไม่ได้ เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเพื่อจะรู้ว่างั้นก็แล้วกัน นั่นแหละถึงนิพพานกันตอนนั้น เป็นอันว่าพระนิพพานไม่ได้มีรออยู่ก่อน แต่ก็ไม่มีอะไรสร้างขึ้น ที่ท่านบอกว่ามรรคเป็นเหตุนิพพานเป็นผลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านวางเหตุไว้สองอย่าง การณเหตุ เหตุสร้างผลกับสัมปาปกะเหตุ เหตุ ยังให้ถึง ในอริยสัจสี่ สมุทัยเป็นเหตุ เหตุอย่างนี้คือการณเหตุ สร้างทุกข์ให้เกิดสร้างทุกข์ให้มี ทีนี้นิพพาน อริยสัจที่สาม นิพพานทุกขนิโรธ เป็นผลเหมือนกันนะครับมาจากเหตุคืออะไร คือมรรคอันเป็นอริยสัจข้อที่สี่ แต่คราวนี้ไม่ใช่การณเหตุสัมปาปกะเหตุ มรรคเป็นสัมปาปกะเหตุคือเหตุให้บรรลุ ไม่ใช่เหตุสร้าง เป็นอย่างนี้นะครับ ตกลงอริยสัจที่หนึ่ง มีอริยสัจที่สอง เป็นเหตุสร้าง อริยสัจที่สามมีอริยสัจที่สี่เป็นเหตุบรรลุ ในคำว่าตัณหาชื่อว่าเป็นสมุทัยนี้เพิ่งมีคำทักท้วงอย่างนี้ว่า เหตุแห่งทุกอย่างอื่นจากตัณหามีกรรมเป็นต้นก็มีอยู่มิใช่หรือ เมื่อเป็นอย่างนี้เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคจึงตรัสเฉพาะตัณหาอย่างเดียวเท่านั้น ว่าเป็นสมุทัยเล่านะ ปกติ ถ้าหากว่าจะ ทรงแสดงธรรมเป็นสาธารณะก็ตรัสสมุทัย อย่างเดียวว่าตัณหาเป็นสมุทัย เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ นอกจากว่า จะเสด็จจาริกไปเจอเจอบุคคล ที่ควรจะฟังธรรมที่ละเอียดยิ่งไปกว่านั้น บางทีพระพุทธเจ้าจะทรง กล่าวถึงสมุทัย ต่างไปบ้าง ว่าอวิชชาและภวตัณหาเป็นสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ หรือแม้ตัวทุกข์เองบางทีก็ตัดไปโดยประการอื่นแทนที่จะเป็นอุปาทานขันธ์ห้ากับตัดว่าอาหารสี่เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคลนั้นไป แต่การที่จะเริ่มตรัส อริยสัจสี่เพื่อให้คนฟังเกิดความสลดใจ ตั้งในความไม่ประมาทและคิดที่จะออกจากเพศฆราวาสมาบวช บำเพ็ญเพียร เพื่อการละกิเลสทำพระนิพพานให้แจ้งในเพศบรรพชิต อันนี้พูดเป็นสาธารณะ ว่าทุกข์ได้แก่อุปาทานขันธ์ห้า สมุทัยได้แก่ตัณหาอย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้น เฉลยว่าเหตุแห่งทุกข์อย่างอื่นๆจะมีอยู่ก็จริงแต่ว่าทุกข์นี้วิจิตรนี่ คือมีความผิดแปลกแตกต่างกันโดยเกี่ยวกับว่าทุกข์ในอบายก็อย่างหนึ่งนะ อย่าเข้าใจว่าทุกข์แล้วก็เหมือนกันไปหมดเลยนะ ต่างกันไปตามภูมิก็ได้ เพราะปรากฏว่าทุกข์ในอบายก็อย่างหนึ่ง แต่หากว่าเหมือนกันหมด ไม่มีใครกลัวอบายหรอก ถ้าเหมือนกันหมดไม่มีใครยินดีในสวรรค์นักหรอก แต่ปรากฏว่าตะเกียกตะกายกลัวตายเดี๋ยวไปอบายอะไรต่ออะไร แล้วก็พยายามทำบุญไปนะครับ อยากไปสวรรค์